สวัสดีครับ สวัสดีสมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ power ของ Music นะครับ ตัวนี้ พันสองร้อย นะครับ บี เอช พันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ พันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมมาแจ้งอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ เสียงชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า จากโทรศัพท์นะครับ เข้า power เลยนะครับ ไม่ได้ผ่านใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวผมออนเครื่องก่อนนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้เพียวๆเลยนะครับ เพียวๆนะครับ โทรศัพท์เข้า power เลยนะครับ ไม่ได้ผ่านอ่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ Music นะครับ Music นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ power พันสอง เอฟ ซี นะครับ Music นะครับนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับมา อ่าคุยกันแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวฟังเพลงก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับขับเสียงกลางนะครับสิบห้านะครับ แล้วก็เบสนะครับ อ่ะ นะครับ ขับสิบแปดได้นะครับขับสิบแปดได้นะครับ อ่านะครับ อ่าครับมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ คือนะครับคร่าวๆนะครับ ข้างในนะครับ เป็นรุ่นพันสองนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นพันสองนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ามาดูสเปคกันเป็นอ่า Music นะครับ Music นะครับ อ่านะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ เป็นรุ่น Music นะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี นะครับของ Music นะครับ ตัวนี้มาแล้วหนึ่งแท่นนะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ สามารถขับ สิบแปด ได้นะครับ ข้างละใบนะครับ สบายนะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าขับเบสแต่ถ้าขับกลางแหลมนะครับ สิบห้า ได้ข้างละสองถึงสามดอกนะครับ ขับ horn ขับแหลมขับอะไรได้นะครับ ต่างๆ นานานะครับเนี่ยครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ เดี๋ยวเรื่องราคานะครับ เดี๋ยวผมอ่าพูดให้ฟังอีกรอบนึงนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับนี่ครับ สัญญาณเข้านะครับ มาดูสัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้านะครับ เป็น jack phone นะครับ หรือ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะครับ สัญญาณออกนะครับ จะเป็น Speakon นะครับ หรือขั้วก็ได้นะครับ เป็น Music นะครับพันสองนะครับ ตัวนี้นะครับสไตล์นะครับ สไตล์เขานะครับ จะเสียงชัดเจนมากนะครับ สไตล์เหมือนพวกเอสพวกประดิษฐ์นะครับ พวกนี้ Music นะครับไล่เลี่ยกันออกมานะครับ เกิดมาประมาณพร้อมกันนะครับนะครับ พวกนี้นะครับ เสียงดีนะครับ พวกนี้นะครับ เสียงชัดเจนนะครับ วัตต์นะครับกำลังวัตต์เราดูมันพันสองนะครับ แต่มันพันสองแท้นะครับ Music Sound นะครับพันสองนี่คือพันสองแท้นะครับ ไม่ใช่ว่าพันสอง power จีนนะครับ อันนี้ power ของไทยเลยนะครับ เขาประดิษฐ์มาเลยนะครับนี่ครับของ Music เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ นี่ครับ ข้างในนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างในนะครับ แน่นตึกนะครับ หม้อก็สไตล์เหมือนเอสนะครับ หม้อนะครับ แต่มัน นี่ครับใหญ่นี่ครับนี่ครับ สองสี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับนี่ครับพัดลมระบายความร้อนก็ สองตัวนะครับนี่ครับ ข้างในแน่นตึกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขายในราคาอยู่ที่นะครับหกพันห้าร้อยบาทนะครับหกพันห้าร้อยบาทนะครับ บางท่านที่นะครับ ที่กำลังหาขับขับขับกลางนะครับ หรือขับอะไรต่างๆขับ horn ขับอะไรได้นะครับ พวกนี้ลากสายยาวได้นะครับ พวก Music นะครับ แต่ถ้าเป็น power อ่าของจีนของอะไรนะครับ ลากไม่ได้นะครับนี่ครับ ราคามือหนึ่งนะครับ นี่ครับราคามือหนึ่งนะครับนี่ครับราคามือหนึ่งนะครับ อันนี้ผมขายในราคาอยู่ที่หกพันห้าร้อยบาทนะครับ ราคาก็ หักครึ่งเลยนะครับ ราคามือหนึ่งกับมือสองนะครับหักครึ่งนะครับ นะครับ ถ้าลูกค้าอยากซื้อมือหนึ่งก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับอ่า ตัวนี้ก็ขับสิบแปดได้ข้างละใบนะครับสิบห้าก็ข้างละสองนะครับ ขับกลางขับเบสได้นะครับ ข้างละสองนะครับ ถ้าขับกลางก็ ขับกลางขับแหลมก็ข้างละสองถึงข้างละสามนะครับ บัตรแท้นะครับ บัตรแท้นะครับหกพันห้าร้อยบาทนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ เสียงน้ำเสียงเมื่อกี้นะครับชัดเจนมากนะครับ เสียงนะครับสายปิ๊งนะครับ Music นะครับหนึ่งพัน สองร้อยวัตต์นะครับ บี เอช นะครับ อ่านะครับใครที่กำลังมองหาข้างในก็สวยๆนะครับสวยๆนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ
ได้ได้ยังพี่ ได้ใบโบชัวร์ยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเหรอ
ครับผม นะครับใครที่กำลังมองหานะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับ Music พันสองนะครับใครไว้ใครได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม